ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม มาพบกับช่องบ่าวโน่ชาแนลคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้บ่าวโน่ก็ได้โอกาสครับผม มาพักผ่อนอยู่ที่ทะเลนะครับผม มื้อนี้ได้โอกาสมาพักผ่อนอยู่ทะเลนะครับผม ก็อยู่ที่หาดทรายแก้ว จังหวัดชลบุรีนะครับผม จังหวัดชลบุรีนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่หาดทรายแก้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสมาพักผ่อนนะครับผม มาพักผ่อนก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบโดยรวมนะครับผม ของหาดทรายแก้วว่าเป็นจั่งใดนะครับผม เป็นจั่งใดนะครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้สำหรับท่านที่บ่เคยมาเล่นน้ำทะเล หรือว่าบ่เคยมาหาดนี้นะครับผม บ่าวโน่ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับผม รับชมอยู่จังหวัดใดก็ฝากคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม คอมเมนต์บอกกันได้ นี่ก็คือหาดทรายแก้ว จังหวัดชลบุรีนะครับผม อำเภอสัตหีบนะครับพี่น้อง ก็อยู่เป็นประมาณนี้นะครับผม มื้อนี้ก็มีคนมาพักผ่อนหลายนะครับผม มีคนมาพักผ่อนหลายเด้อครับพี่น้อง สำหรับคนที่บ่เคยมาครับผม หาดนี้น้ำก็บ่ คล้ายๆว่าน้ำก็บ่ลึกปานใดนะครับผม น้ำก็บ่ลึกปานใดเด้อพี่น้อง เป็นแต่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำนะครับผม หาดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหาดที่เป็นตามาเล่นนะครับผม บ่าวโน่ก็เพิ่งสิมาครั้งแรกคือกันครับผม มีเด็กน้อยมาเล่นหลายครับผม มีเด็กน้อยมาเล่นหลาย บ่าวโน่ก็พาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบโดยรวมนะครับผม ก็สิเป็นประมาณนี้ครับผม สำหรับด้านบนนะครับผม สำหรับด้านบนก็เป็นหม่องที่ใต้ฮ่มไม้นะครับผม ใต้ฮ่มไม้พักอาศัยนะครับผม ใต้ฮ่มไม้ สำหรับด้านล่างนี่ครับผม ด้านล่างหม่องทะเลนะครับผม ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับผม น้ำกำลังลงก็อยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง บ่าวโน่ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบโดยรวมครับผม ของหาด ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ครับผม สำหรับท่านใดที่อยากมาเที่ยวอยากมาเล่นครับผม ก็มาเบิ่งครับผม มาเล่นเบิ่งครับผม ก็เป็นตาเล่น น้ำก็บ่ลึกปานใดนะครับผม น้ำก็บ่ลึกปานใดเด้อครับผม นี่ก็สิเป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นประมาณนี้ พาเบิ่งโดยรอบๆ โดยรวมๆครับผม โดยรอบโดยรวมกันไปเลยครับผม อันนี้ก็พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำนะครับผม พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง สำหรับท่านที่อยากมาเล่นก็แวะมาเล่นได้นะครับผม ก็อยู่ในค่ายทหารนะครับผม ก็อยู่ในค่ายทหารครับผม ก็นี่แหละ พาเด็กๆมาเล่นน้ำ ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ ก็บรรยากาศสวยงามนะครับพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผม ก็ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องบ่าวโน่ชาแนลนำแน่นะครับผม ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ